สวัสดีครับวันนี้พามาเบิ่งบรรยากาศ ปลูกมันครับผม นี่เป็นมัน ผักกาดครับผม มันเกี่ยวผักกาดครับ ขออภัยช่วงนี้นะครับเพื่อลงคลิป รัวๆครับ ช่วงนี้งานหลายครับผม นี่มันเกี่ยวญี่ปุ่นครับ มันแครอท มันแครอทญี่ปุ่นครับผม ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วครับผม ลมเริ่มพัดแล้วครับ ฝนก็ใกล้เริ่มรินแล้วครับผม ผู้ใดว่าอยากเบิ่งก็เลื่อนผ่านไปได้นะครับผม คัน ว่าอยากเห็นอีหลีก็บล็อกไว้ได้ครับ ไม่มีปัญหาครับผม อันนี้กับทีมงานครับ อันนี้กับป้าจุนครับผม ป้าจุนหลานสาวแม่บ้านครับ ลูกซ้ายก็เป็นไข่ครับบ่ได้มากู้มันซอยครับ ครับผมบรรยากาศ มันหัวกำลังพอดีเลยครับ มันแครอทญี่ปุ่นครับผม แต่หากว่าเกิดไทยครับฝนลิ้นแล้วครับตอนนี้ครับผม ฝนก็เริ่มลิ้นแล้ว อันนี้กับทีมงานครับ บ่ขออย่างมากไม่เราว่าขอได้เล่าคนใหญ่ก็พอนะ กับมันสองโลไปฝากผู้สาวท่านนะครับผม จัดไปนะ หาฝนลมฝนเริ่มลงแล้วครับผมตอนนี้ เออลมพัดไวๆครับ ฝนเที่ยวมาเที่ยวไปครับผมตอนนี้ มีบ้านไปคุ้มงานครับแค่จมอย่างครับจมอย่างเดียวครับผม จมตะพื้ตะพื้ครับ จะไม่จกมันชูครับผม เอาละครับเอามันโชว์แล้วครับ <laughs>